ต่อจาก คลิปที่แล้วนะฮะ นี่ก็ใส่ถุงแล้วก็ไล่อากาศออกแล้วก็ยางรัดไว้นะครับ ใส่ถังนะฮะ ใส่ถังปิดฝา ต้องซีดไม่ให้อากาศมันเข้านะฮะ แล้วค่อยเปิดทีเดียว ถ้าได้ อีกอันแบบสีน้ำตาลจะดีกว่านี้ ที่เขาแพ็ก กล่องแพ็กอะไรนะฮะจะเหนียวกว่า ไว้รอลุ้นอีก หกเดือนนะครับ เขาบอกว่าต้อง หกเดือนขึ้นไป แต่หอมมากเลยครับ พูดถึง แค่นี้ก็ใช้ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะฮะ